โทรสั่งแก๊ปเล่นๆกันไหมของมาส่งที่บ้านเยอะๆแบบไม่ต้องจ่ายเงินไหม
มีใครอยู่ไหมครับมาส่งของครับ ทำไมสั่งแล้วไม่มาเอาของเนี่ย
เฮ้ยมันโทรมาปิดเสียงสิปิดเสียง
เสียง พวกเธอ
ฮะ
อ่าน่าเบื่อจังเลยไม่มีอะไรทำเลยอ่ะ
เราไปแกล้งคุณกันไหมล่ะ
แก้ยังไงอ่ะ
เราโทรสั่งแก๊ปเล่นๆกันไหมของมาส่งที่บ้านเยอะๆแบบไม่ต้องจ่ายเงินไหม จัดไป อืมเอาอะไรดีนะ เออเอาอันนี้ด้วยมา
เออ
เฮ้ยฉันอยากกินอันเนี้ย
ซื้อมาก็ไม่มีเงินจ่ายอยู่ดีป่ะ
ไม่มีลูกค้าเลยเว้ย เฮ้ย มาแล้ว ลูกค้าต้องรีบไป มาส่งของครับ
เฮ้ยมาแล้วอ่ะเราลองออกไปดูสีหน้ามันกันไหม ไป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 
มีใครอยู่ไหมครับมาส่งของครับ มีใครอยู่ไหมครับ
มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วอ่ะ
ทำไมสั่งแล้วไม่มาเอาของเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันโทรมาด้วย
ไม่ต้องรับไม่ต้องรับ
บีบแตรก็แล้ว โทรเช็คก็แล้ว ทำไมยังไม่มีใครออกมารับของเลยเนี่ยเราต้องเอาตังค์เรา จ่ายค่าอาหารเองอีกแล้วเหรอทำไมเป็นแบบนี้ทำไมโทรสั่งแกล้งกันแบบนี้ไม่ไหวเลย เอ้าคุณป้าครับ
ว่าไงคะ
เห็นใครที่สั่งแก๊ปแล้วไม่จ่ายตังค์ไหมฮะ
ไม่รู้ค่ะไม่มีใครสั่งนี่คะ
เขาสั่งผมมาแต่ว่าเขาไม่ ออกมารับของครับ
ไม่รู้ไม่มีใครสั่งแก๊ปสักทีค่ะ
ใช่คุณป้าหรือเปล่า
เปล่าค่ะฉันไม่ได้สั่ง
ครับงั้นไม่เป็นไรครับ
ค่ะ
เฮ้ยสวยจริงๆเลยวันนี้
หลายชั่วโมงผ่านไป
ได้ออเดอร์แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมันมาอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยมันโทรมาปิดเสียงสิปิดเสียง
เสียง พวกเธอ
ฮะ
มานี่เลยมานี่เลย เธอสองคนใช่ไหมที่โทรสั่งแก๊ปแล้วไม่มาจ่ายตังค์อ่ะ พี่มาสองสามรอบแล้วเนี่ยพวกเธอรู้ไหมกว่าน้าจะหาตังค์ได้แต่ละบาท น้าต้องทนแดดทนฝนหลายออเดอร์แค่ไหนหนูยังโทรมาสั่งเล่นอีกยังมีคนอีกหลายๆคนที่เขาตั้งใจทำงานหนูจะมาแกล้งพวกเขาไม่ได้นะถึงอาชีพของน้าน่ะ มันจะไม่ได้ดีเลิศหรู แต่ว่าพวกเธอก็ไม่ควรที่จะทำแบบนี้กับน้านะจำไว้เป็นบทเรียนนะห้ามไปทำอย่างนี้คนอื่นอีกถ้าเป็นคนอื่นเขาอาจจะเล่นงานพวกหนูหนักกว่านี้ก็ได้ไปอย่าแกล้งคนอื่นแบบนี้เข้าใจไหม
ค่ะ หนูจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ
น้าไปทำงานต่อละ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าแกล้งคนอื่นเพื่อความสนุกของตัวเอง แล้วทำให้คนอื่นต้องเดือดร้อน ว่าคนแต่ละคนกว่าจะหาเงินได้แต่ละบาท มันยากเย็นแค่ไหน จงเอาเวลาว่างไปทำกิจกรรมที่มันสร้างสรรค์กว่านี้ แล้วอย่าแกล้งคนอื่นอีกเลยครับ